สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับว่าวิโรจน์เค้น ไอ ที วี ตอบให้ชัด ใครบงการ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ที่ไม่ตรงกับคลิปวิดีโอซึ่งอ้างว่าเป็นคลิปที่เป็นบันทึกการประชุม วิโรจน์บอกว่าอย่างนี้ครับ รายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ที่ไม่ตรงกับคลิปวิดีโอที่บันทึกการประชุมเนี่ยนะครับ ก็ตามที่ข่าวสามมิติมีการเปิดคลิปวิดีโอบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วมีประเด็นสำคัญคือในคำถามที่ถามโดยผู้ถือหุ้นนะครับว่าบริษัท ไอ ที วี เนี่ย มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ ปรากฏว่าคลิปวิดีโอซึ่งตอบโดยนายคิมสิริทวีชัยประธานคณะกรรมการบริษัทในฐานะประธานในที่ประชุมในขณะนั้นเนี่ย ตอบชัดเจนนะครับว่าตอนนี้บริษัทไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน แต่ในรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นซึ่งลงนามโดยนายคิมสิริทวีชัยประธานในที่ประชุมเนี่ยกลับมีการไปบันทึกบอกว่าปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ มันก็เลยเป็นประเด็นข้อสงสัยไงครับที่บริษัท ไอ ที วี เนี่ย ต้องชี้แจงกับสังคมนะครับว่าทำไม รายงานการบันทึกการประชุมเนี่ยถึงไม่ตรงกับคำตอบที่ประธานตอบในที่ประชุม ใครเป็นคนสั่งการครับ ใครเป็นผู้บงการครับ สั่งการบงการให้ทำรายการการประชุมแบบนี้ใครครับ และที่สังคมต้องตั้งคำถามต่อก็คือพฤติการแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายว่าเป็นการทำรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นเท็จใช่หรือเปล่า ทำเพื่อใช้เป็นเหตุกลั่นแกล้งให้บุคคลอื่นต้องโทษคดีอาญาใช่หรือไม่ ประธานคณะกรรมการบริษัทและกรรมการผู้สอบทานและแก้ไขรายงานการประชุมตลอดจนคณะกรรมการท่านอื่นๆเนี่ยท่านจะรับผิดชอบกับกรณีนี้ยังไงครับ บริษัท ไอ ที วี เนี่ยควรจะต้องเร่งชี้แจงข้อสงสัยต่างๆข้างต้นให้สังคมได้รับทราบโดยกระจ่างนะครับจะทำเป็นเงียบทำเป็นเนียนเนี่ยไม่ได้หรอกครับเพราะว่าการกระทำในลักษณะแบบนี้อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดในมาตรา สองร้อยสิบหก ของพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดซึ่ง มีโทษจำคุกถึงห้าปีนะครับ หรือไม่ก็ปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเชียวนะครับ ตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัด สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย มาตรา เก้าสิบสี่ เขาบัญญัติเอาไว้ว่ากรรมการต้องรับผิดร่วมกันเพื่อความเสียหายใดๆอันเกิดขึ้นแก่ผู้ถือหุ้นและบุคคลซึ่งเกี่ยวข้องกับบริษัทในกรณีดังต่อไปนี้เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนไม่ได้มีส่วนในการกระทำความผิดนั้นด้วย หนึ่ง คือการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความอันควรต้องแจ้งเกี่ยวกับฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของบริษัทในการเสนอขายหุ้นหรือตราสารการเงินของบริษัท สอง การแสดงข้อความหรือการลงรายการในเอกสารที่ยื่นต่อนายทะเบียนโดยข้อความหรือรายการนั้นเป็นเท็จและไม่ตรงกับบัญชีทะเบียนหรือเอกสารของบริษัท สาม การจัดทำงบดุลและบัญชีกำไรขาดทุนรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นหรือรายงานการประชุมคณะกรรมการอันเป็นเท็จ มาตรา สองร้อยสิบหก บุคคลใดซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินการของบริษัทใดกระทำหรือยินยอมให้กระทำการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง คือทำให้เสียหายทำลายเปลี่ยนแปลงตัดทอนหรือปลอมบัญชีเอกสารหรือหลักประกันของบริษัทหรือที่เกี่ยวข้องกับบริษัทหรือสอง ลงข้อความเท็จหรือไม่ลงข้อความสำคัญในบัญชีหรือเอกสารของบริษัทหรือที่เกี่ยวข้องกับบริษัท ถ้ากระทำหรือยินยอมให้กระทำเพื่อลวงให้บริษัทหรือผู้ถือหุ้นขาดประโยชน์อันควรจะได้เนี่ย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ยังไม่พอครับยังมีพรบเลือกตั้งสสสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอีกนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดห้าปี ถ้าการกระทำ ตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำเพื่อจะแกล้งให้ผู้สมัครนั้นถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง หรือสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือเพื่อไม่ให้มีการประกาศผลการเลือกตั้ง ก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีจนถึงสิบปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทจนถึง สองแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดยี่สิบปี ถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการแจ้งหรือให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่เจ็ดปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดยี่สิบปี ถ้าการกระทำตามวรรคสองหรือวรรคสาม เป็นการกระทำหรือก่อให้ผู้อื่นกระทำ สนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจของหัวหน้าพรรคการเมืองหรือคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง ก็ให้ถือว่าพรรคการเมืองนั้นกระทำการอันเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของราชอาณาจักรตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ